เอ๊ะเอ๊ะ นอกอะ อ่าเปิดก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลอ่าฟุตซอลนะครับกำฟ้า สองพันยี่สิบหก ครับที่ผ่านมาก็ เราไลฟ์สด อ่าก็เป็นฟุตบอลรายการใหญ่ของทุ่งโฮ้งนะครับ ก็เป็นฟุตบอลรุ่นอาวุโส สี่สิบ สี่สิบห้า ปี ห้าสิบห้า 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 แล้วก็ หกสิบ หกสิบห้า นะครับ วันนี้เราก็ มาไลฟ์สด ฟุตซอลกำฟ้านะครับ วันนี้มีกี่คู่เอ่ย วันนี้มีอยู่หกคู่นะครับ วันจันทร์ครับเป็นวัน เปิดสนามครับ คู่ที่เราจะไลฟ์สดนี่ก็เป็นทุ่งโฮ้งซิตี้นะครับ พบกับ สองพี่น้องนะครับ ในสาย A นะครับ สองพี่น้องก็ เวลาการแข่งขันก็ สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะครับ ตอนนี้ก็รอท่าน ประธานเปิดพิธีนะครับท่านนายกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ไลฟ์สดที่ stream kung room นะครับ พิมพ์ เค ยู เอ็น จี แล้วก็วรรค อาร์ โอ เอ็ม ครับ
ของเทศบาล ต้องกำนะครับเนาะก่อนที่เขาจะเข้าร่วมการแข่งขัน เป็นลำดับต่อไปนะครับตอนนี้ทางท่านนายกทางคณะผู้บริหารก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับเนาะ น้องๆเลี้ยงหน้ากระดานนะครับสีทีมอยู่สีสีส้มไอ้สีส้มอยู่ฝั่งนี้นะครับ สีสูงที่ไปอยู่ฝั่งนี้ครับ เลี้ยงแถวตั้งแถว หันหน้ามาทางนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีกล้องถ่ายทอดสดเลยนะครับที่เปิด ครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทางคณะผู้บริหารของเทศบาลนะครับ
ครับครับตั้งกล้องละ
นำโดยท่านนายกนะครับได้มาพบปะให้กำลังใจ
ไปเลยถ่ายหอมมาขึ้นไง
น้องๆนักกีฬาทั้งสองทีม
คนเออคนงามต้องถ่ายให้งามกะ
ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้นะครับ
เออ
ในการนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยครับ
ลงสามสี่ครับก็ ท่าน นายกของเทศบาลทุ่งโฮ้งนะครับท่านสารวุฒิหมื่นหงนะครับวันนี้ก็ท่านก็มาเปิด ฟุตซอลอย่างเป็นทางการประจำปีสองพัน สองพันยี่สิบหกนะครับก็ โครงการนี้ก็เป็นการดำริของนายกท่านสารวุฒิหมื่นหงนะครับ ครั้งนี้ได้รุ่นได้ร่วมกับเทศบาลครับทุกทีก็ ส่วนมากก็จะให้ ผู้จัดในสนามก็จัดกันเองนะครับ ก็ยินดีนะครับที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใน เทศบาลนะครับในเห็นความสำคัญในกีฬาประเภทฟุตซอลนะครับ วันนี้ก็คณะผู้บริหารของท่านสรวุฒิ หมื่นโฮงนะครับวันนี้ก็มากันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ นะครับคณะผู้บริหารนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ให้โอวาทในพิธีเปิดนะครับ คู่แรกนะครับทุ่งโฮ้งซิตี้กับสองพี่น้องครับก็ ต้องรอพิธีเปิดก่อนนะครับตอนนี้ก็ท่านประธานให้โอวาทอยู่นะครับ เริ่มหนึ่งสามสี่ ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับในท่าน มีโครงการที่จะ ทำนะครับ เสียงค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ให้โอวาทอวยพรนะครับ ท่านก็เป็นบุคลากรทางด้านการกีฬามานมนานนะครับ ยินดีครับก็ปีนี้ท่านได้เป็นนายก นายกเทศบาลของทุ่งโฮงนะครับก็ เข้ามาจากการกำกับดูแลนะครับให้การส่งเสริม นะครับใน ประเภทกีฬาต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็ ฟุตบอลนะครับ ที่ผ่านมานะครับฟุตบอลกำฟ้านะครับมวยนะครับ อันนี้ก็ถึงมาถึงคิวฟุตซอลนะครับต่อไปก็จะมีฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลนี่ก็ดำริมาแล้วว่าจะให้ไลฟ์สดครับก็ ไม่เคยรู้จักเหมือนกันครับจะไลฟ์สดยังไงครับฟุตบอลนะครับ ครับ ครับสักครู่นะครับ
ในการนี้เชิญนักกีฬาลงทางลงคณะผู้บริหารนะครับเนาะ อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังคณะผู้บริหารนะครับด้านหน้ากันนั่งนั่งข้างบนนะครับ ด้านข้างนะครับเนาะ
ครับก็เสร็จพิธีในการเปิดวิธีเปิดของ กีฬาฟุตซอลกำฟ้าครั้งยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับตามป้ายครับแข่งขันกันระหว่างวันที่ห้าถึงสิบแปดนะครับก็ วันนี้ก็มาไลฟ์สด ตอนเปิดนะครับนี่ก็มาดูว่า เคเอขึ้นขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ สิบห้า ครับ